ปาโถ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้เฮามาล่าม่วงอยู่ครบเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไม่แสมาเลยจ้า
มาล่าหมักม่วงพี่น้องเอ้ยมาล่าอยู่บ่แม่นหน้าคนอื่นคนไกลพี่น้องหน้าเฮาเอง
หน้าเฮาเองจ้า
โอ้ยหน่วยเทิงนั่นเฮ้ยป้ายไม่แสพุ่นป้ายไม่แสพุ่น
มาได้เลย นี่
บ่ป้ายตัวเทิงพุ่น
มันบ่เห็นมันน่ะ
มันหมากใหญ่ใหญ่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เฮากินแหน่คนอื่นกินน้ำเนาะว่าเนยเล็กๆ
ไปเลย
<laughs> เฮากินแหน่แล้วก็ คนอื่นกินน้ำพี่น้องเอ้ยผู้ใดกายทุ่งกายทางก็ แวะเอาต่อยเอาขึ้นเอาได้ตามสบายเนาะ ถ้าเอาเมื่อถิ่มนะสิหายพี่น้องเอ้ยถ้าเอาเมื่อกินนะบ่ว่าหยัง
น้ำพนุ่นมาบ่
ว้าวอันนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเสียน เอามากินอยู่เฮือนน้ำแล้วก็เสียเอามากินอยู่บ้านเพิ่นน้ำเนาะ เมื่อกินแซ่บๆบ้านเจ้าน่ะคือสิบ่มีบักม่วงแล้วเนาะแม่แก้มบุ๋มเนาะ
บ่มีบ่มี
คอยไปบ้านเจ้าน่ะบ่เห็นบักม่วงเลยโอ้ยเกือบหัวเนย เกือบหัวเนยเลยอันนี้สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงจ้า
พี่มาพี่ ว่าใหญ่
อันนี้ข้าจะกินหัวมันเผาพี่น้องเอ้ย หรือว่ามันแก้วอะไรพี่น้องทางไทยสิเรียกว่ามันแก้วเนาะ ตอนนี้ก็ต่อยลงก็ได้ลายหมากเติบพี่น้องเอ้ย
หักบ่พอเด้อสามีเต็ง
บ่พอเอารถ มึงกินมันจัง กินแต่อยู่เฮือนกับบางเลยเด้อยู่เฮือนกันนะ
โอ้ยมันกินโซ่บ่บ้าอีกเนาะ
อยู่เฮือนกับบางแล้วกินตลอด อยากไว้กินซุกน้ำอยู่เฮือนเนาะบอนผู้เจ้าอยู่หนนะ
แม่
อันนี้เขาก็เอามากินสมกินแซวไปมาประมาณนี้พี่น้อง กินซุกกับบริกินได้พี่น้องเอ้ยบ่เคยได้กินซุกในนี่จักเทื่อ นี่ ทางลงมาเจ้าเอ้ย <laughs> แบกไม้มาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย
ทางลงมาเจ้าเอ้ย
<laughs>
เนาะจนหอบกบเลยพี่น้องเอ้ย แต่ทั้งได้ด้วยใหญ่เนาะ
แมน เลาะไปเลยเจ้า อันนี้เป็นต้นตาลนาเขาเองพี่น้อง อันนี้เป็นนาทงใต้นาทงติดถนนหนทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แม่น้องแก้มบุ๋มเลือกเอาแต่บานใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย กินแล้วเก็บบักม่วงสกตาเด้อ ผู้บักม่วงเต็มอยู่ผู้ เป็นยังคือบ่เก็บ
ไว้ร้านเก็บยางมัน
ยัดยางมันบ่
เออยัดจับอย่างชี้เสร็จละ
ถือกระตุ้นอีก เราจะย่างไปจะต้องเหยียบน้ำได้นะ
ยืนอย่างไรลูกอย่าย่าง ทั้งหลักกับบ่ใหญ่
อันนี้กับป้าเพิ่นพี่น้อง
ทางได้สิใหญ่พี่น้องทางในกับบ่ใหญ่ เหยียบน้ำบ่ล่ะ น้อย
ถือครัวเนยเด้อ เออเนยอยู่ข้างนี้แล้ว ตอนนี้กำลังสังหารบักม่วงพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสังหารนี่เป็นตาย่านแท้เนาะ
ทางงานคือสิมาเปิดโกกนะพี่น้อง โอ้โหเลยได้
สังหารนี่คือสังหารสัตว์นะพี่น้อง <laughs> พอเนยโอ้พอเนยไปตัดไม้อยู่หน้าอีหล่ะเอ้ย
พอได้ปรมาพี่ได้ลูก
เพิ่นเอิ้นหาแม่เพิ่น <laughs> เพิ่นว่าแม่เพิ่นมาหน้านี่
พอได้ปรมาทางนี้ได้ลูกหลา พี่น้องเลยลำไปเบิดทั้งเหงาได้กับคือพอสับกันเบิดหมังม่วง
ซ้ำกันนั่นแหล้ว
โอ้ยตามหัวถุง
เดี๋ยววังลุ่มนี่คือบ่พลาดลง
ฝุ่นเขาตาได้เหรอ
ตุปิปุปิพี่น้องเอ้ยขึ้นบ่ได้พี่น้อง หมดลายหมดสม เพิ่นเสียเมื่อกินอยู่บ้านเพิ่นก็เลยต่อยลายในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ขี้พุ่นเขาต้านางก็เลยให้ปล่อยให้นางนั่งปิดหนาไว้ทางใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตาหัวเลย
โอ้โหเมื่อยล้าพี่น้อง
<laughs>
โอ้เจ็บกันคอ
เจ็บกันคอมีข้ออยู่บ่ คือว่าข้อบ่มีแนมไปน่ะ คือสั่น
นี่
คืออยากคือหัวตั้งบ่าซื่อๆคือว่า <laughs>
คอมีน้ำบ้านเรื่องนะพี่เด้อ นี่แต่ว่ามันสั่นมันบอกคือโม่นะพี่น้อง
เออสู้ขึ้นไป โอ้ยยา
พ่อละบ่เฮ้ย
พี่น้องตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังเก็บพี่น้องเอ้ย
กำลังเก็บพี่น้องม่วงก็
กำลังเก็บหมากม่วงพี่น้อง
ไข่สำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันยังหัวปีอยู่
แม่น
บางกบก็จะยังบ่ใหญ่ปานนี้
บางกกยังบ่เป็นซ้ำก็มี
แม่น
ม่วงซอแห่งเต็กพี่น้องปีนี้อยากอึดพี่น้องเอ้ย
พี่ในหมักม่วงบ่ดก
มะม่วงบ่อยากดกมะม่วงอยากอึด
แต่ว่ากกหมักม่วงเฮานี่มันเป็นเนาะ
แต่ว่าฟ้าฝนสิบ่ดีไปจักเนาะพี่น้อง ผลสิบ่ดีสิบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่จัก หากได้เฮ็ดกูปีเลยพี่น้องเอ้ย ดีบ่ดีก็บางทีก็ดีหลาบางทีก็ดีต้น บ่ค่อยสม่ำเสมอปานใด นี่พี่น้องที่ได้พี่น้องเอ้ย
เต็มตาจ้า
เกือบเต็มตาพี่น้องเอ้ยปะไปกินแซ่บๆนำกันพี่น้องโธ่พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อย
ธรรมชาติเลยพี่น้องแบบบ่ล่างเลยพี่น้องเลยธรรมชาติ
เออแมน อยู่เทิงต้นไม้พุ่นเอาแบบบ่ล้างแล้วมันจะมีวิตามิน
สบายดีป้าลุง สิกินก่อนเดี๋ยวเบิ่งสิปอกให้เบิ่ง
พ่อแม่
นี่
กันหน่อย
พี่น้องเบิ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 งพี่น้องเบิงเบิง นี่แต่มาใหญ่ๆเลยแจ่วหวานแจ่วหวานพี่น้องเบิงใกล้ๆ
ยังนานะ
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกสวดสวด
แซ่บพี่น้อง
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
กันว่ามานำทาง
กินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้ออันเนยสบายดีป่ะลุงนะแม่
มีดกันเลยลูก สบายดีป้าลุงในแก้มบุ้มกิ๊กกี้
มาอยู่แถวทางกับบ่เห็นลูก
เจ๊ป้าลุง
มาจน
งาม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 
สบายดีป้าลุงกิน
กลับเมื่ออีกแม่
สบายดีอีกรอบด้วยพี่น้อง
หมักหม่องกับน้องแก้มบุ้มเด้อ
กินมะม่วงนะอันเนยเด้อ
หยัง
ว่าหน่ะแม่
เราจะจำลายเด้อหน่อยหนึ่งเด้อแม่ว่า
แม่นยาแล้ว
พอลูกละ
เอามา
พอสำนะ
คนเดียวนี่เนาะ
กินม่วงนะเนยเด้อ
แซ่บบ่ล่ะ
ว่ามาแต่เช้าว่าจ้ะ
แซ่บบ่ มัน
แท้น่ะรถเพิ่นเพ
อย่าจำลายเด้อเพชรเด้อ
แซ่บเด้อป้าลุง
ไปจอดตีนโดดน้องเขาเจ้าบัดบ่มีเงินใหายเขา ขี่รถเขาไปนำหาแม่อยู่เฮือนเขาบ่เห็นแม่กลับไปกลับมาอยู่แม่ก็หาลูกมาทางนี้
แซ่บบ่ แซ่บไปยกพวงป้าลุงเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แซ่บ
คนตอบบ่ถูกทางนะ
ซอยๆน้องโลด
แม่นะหาลูกมาบ้านที่ใกล้จะมาฮอดบ้านแม่ยายชื่นประกับขึ้นเมื่ออีกโทรหาบ่เห็น ลูกนั่น
ของปุ๊พี่น้องเอ้ยอุ้ย
ออกขี่รถออกมาจากบ้านแม่ลงไปจะชื่นแล้วมันขี่ห่าง
ว้ายลาบอกกินลูกคอยล่ะบ่ยังบ่ดีค่ะ
ไป
ลุงอยากกิน
จอดรถอยู่หัน
บอกอีบม
หักไป
อะไร
เที่ยวกันน้อยเดียว
บ่เห็นกันเลย
หาใส่กับบ่เห็นว่าการเห็นอยู่บ่หวายทางนี้มันก็สิเป็นล่มล่ม ตายเลยแล้ว
ที่ เขายังบ่ได้กินบาดนะว่าเขาเต่าบ่ได้กินมา ได้ยินว่า ร้านบ่เห็นอีกตอนเที่ยง
เอา ผู้ใดเนาะโทรมาบัด
ก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยมีจื้อกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนที่เราไม่รู้จักเดี๋ยวค่อยรับก็แล้วกันเนาะ
กินข้าวก็อิ่มก็เบิด
ว้ายอย่าปิ่นหน้าเข้ามาเจ้าแหละ
แม่อยากกินแม่
อีลานะกินไม่ได้ลาไอ้นะกินข้าวขวบไม่ได้
แม่ว่าแม่ปาดแน่
ปาดบ่ลูกมา
ไปให้ลูกเขากินเด้อหันเด้อ
พอเลยลูกอีหลานะ
ไปให้ลูกเขากินเด้อป้าจะบอกได้
แม่โอ้ยอย่าว่า
หาก็กินคำเดียว คำเดียวก็ไอสมาพอ
แม่พ่อมา แม่มัน
คำเดียวพอเลยแม่ว่า
กินได้กี่กี่เอ้ย อยากกินได้
มันท้องคือแบบไม่ควรท้อง
กระเพาะนะมันอันตรายแท้ได้ลูกเลย
ไอ้น่ะอยากกินเด้อไอ้น่ะอยากกินไอ้น่ะ
เพาะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แม่
อ้างมาอ้างเล็กน้อย
ด้า จี
กินอยู่ไสก็บ่กิน
ปฏิจีฮามือ
กินอยู่พุ่นมันหยัดบ่ลงบ่หรือว่ามันเป็นแนวใด
<laughs> พี่น้อง ครับ
เข้าเดี๋ยวน้องอันเนยจะไปลุง
มาอ่างเล็กหน่อยทั้งใด
แซ่บขนาดเลย
กินอยู่พุ่นน่ะมันหยัดบ่ลงบ่
บ่ลง
ค่ะ
อย่างว่าคืออยากมาหยัดอยู่พี่น่ะนะ
แม่เจอแล้ว
มากินกันเด้อปลาลุง
มากินอ่างเล็กน้อย
แซ่บ
มันที่กีเป็นกระเพาะถึงกินสมบ่ได้ดอก
แซ่บแซ่บลุง
กินอยู่พุ่นกินบ่ลงบ่ซะ
เป็นมะนาวมันเจ็บกระเพาะ
คุยว่า พี่น้อง
บัดนี้
มาจำอย่างอ่ะฮะ
ใบไม้หล่น มันก็สิแพ้
หามึง
คนแน่ยามจังสี่เดือนหาใบไม้หล่นในคนกินข้าวบ่แซ่บ
กินปลาแดกตอนมานาง
แซ่บนั่นมันใหญ่
มาเด้อปลาสนี่
คุยว่าพักอะค่ะพี่น้อง
คือพระขึ้นคนแม่ย่านมันลงบัดนี้ย่านมันเป็น
จังเสีย
ปลาสนี่มันเด้อ
กินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ปานาจาร
นี่นะ
ไปแล้ว ที่กายน่ะมันเป็นลมเป็นพวนนั่นเดือนใดลอย เขา
ไหวเดือนต่อเดือนสี่เดือนห้านี่แล้ว
ลมเอาเฮือนไปอย่างไร
เห็นบ่
ไปทำ
นั่นสี่ว่ะ
เดือนห้าเดือนห้ากับเดือนสี่นี่แล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่อยากกินแม่
ประมาณเดือนหก
กินดองนางเปิ้ล
ป่ะ
น้องนางเปิ้ล
เดือนหกเดือนหก
เดือนหก กินดองนางเปิ้ลน่ะเดือนหก
มันแม่นบ่
ข้าวเปิ้ล
แม่นเดือนสี่บ่
บุญบ้านอันนั้นบุญบ้านอุ่ม บุญบ้านอุ่มแล้วล่ะกับดองทับเปิ้ลต่อ
แม่เดือนหกพี่กาย
โอ้ยเบิ่งมันกำมา
แห้งแบบให้ตามเมื่อ
เมิดไหมเลยพี่น้องเอ้ยฝนนี่เป็นเน่า
มากว่า
ญาติเป็นลมมาเนาะ
มา บ่ฮู้ว่าเฮาสิเมื่อได้หรือบ่นี่
เจ้าคน เพชรต้องบอกมาบาเต
เบิ่งช่องผ้าจากแดงๆอยากเป็นลมเด้เมื่อบ่ได้ก็บ่ต้องเมื่อ
บ่ได้มี บ่ได้มีหยัง บ่ได้มีสิจัง
เมื่อบ่ได้ก็สินอน
มาข้าวเดียวหนึ่งมืดมากมืด
นอนแล้วนะ
โอ้
มาจนบ่เห็นคือกัน
ปลาลุงน้องแก้มบุ้มผัด
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ยังไงแม่น้องแก้มบุ้มนอนพี่
มา มืดมาบาทเดียวโลด
ยังไงเป็นเมื่อแล้ว
ลงปากด้วย ปากเป็นอะไรไปเลยกับปากกระจับเลย ที่ได้กระเขียวเป็นใหญ่
เอ้า มาเห็นยัง
โอ้สองเท่านี่ซิ่งอะไร
มาแก่
สองเท่าล่มพาเทือนไปพี่น้อง แล้วขี่รถซิ่งขนาดเลยสองเท่า
ว้ามาหลายแล้วเป็นผอดเลย บ่มาหน่อยมาใหญ่
กินหามาเจ็บปาก กินขนม
ขนาดเลย
กินน้ำกินมะม่วงน้ำ
เป็นพวกกระบะ
แล้วป้ากินม่วงเด้อวันนี้
ป่าของ
มา
ม่วงป้าไว้
ป่านะ
ยายสิ
อาชวานใน YouTube
ไปเห็นเงื่อน
เลยนะคะ
สิลม
ป่ากินมองเลย
มาหมักเห่า
กินน้ำ
เป็นมา
แม่
มาเห่า
กินอายนะ
มามากินมะม่วง
ป่าถูกเลยว่าโอ้ยเด้อ
หน่วยเงี้ยแรงเนาะ
ไป
โอ้ไม่ไหวบ่ ป้าน้องนัดว่าย่ำไม่ไหวแน่บ่ทันกินเว้าดังๆก็ได้เดี๋ยวป้าลุง
มามาพี่
กินแล้วแหละ
มามาพี่
มันยามแรงก็บ่อยาก
ยำแรง
เฮ้ย
นั่ง
บ่
คุย
ได้ตีแรงตีค่ำเด้อ
เนี่ยจะมานอนเฮือนกลับเมือง
กลับเมื่อ เด้รถจักรกระจอดนะ
อย่ามาเลย
ยับมาลูกหลานยับมามากินอะไรกันมา
ก็เอาม่วงในแซมากินนี่นะ
มาไต่
อาใต้
อ้าวน้าตายังมีอยู่คุณเอาอยู่กูมือ
ไปเอานะ
ดูแล้ว
บริอึดนะ
เบิ่งไอ้คือบ่แม่นหน้าบ้านเฮาเถอะนะกูมาบ้าน
บ่ อืม
บางเทื่อกับบ้านน้องเตะ
อ๋อแต่ก็มักเล่น
บอกเขามาจะเรียนก็อยาก
แต่ เอาข้าเจ้ากับบ่หมักหมวกมันบริดกได้เลยปีนี้
บ่เขาจะเอาคุปีแหละนะใต้ เนาะ
พี่
ไปเอาก็เอาเอาไปกินเนาะ
แม่นซ้ำกินนี่นะ
เอาคุปีแต่ว่ามันหักดก
กินกินกิน
มันเรียก
แม่แม่ไม่ฝาก
งับมาลูกล่ะ
บ่ได้เจ็บบ่เราไทยเห็ดไทยปีนนั่น
สุดท้ายไปปีนนะ
บ่มันคือได้จะไปขับ
สุดท้ายแล้วพี่มันเนี่ย
โอ้ยไทยอัน เขาได้มาแต่สีขาวก็หน่อย
อืม
อืม
มองได้นี่นะ
อืม
อืม
เพิ่นสิขับออกสิแม่น
เอาขึ้นแล้วบ่
อืมอืมอืม
เอาขึ้นได้หางแตกเบิดเลยหางเลยเดี๋ยวเขาใช้
แม่อยากกินแม่อยากกินมะม่วงแม่
ใส่หัวเทนหรือจักได้เลยจังบ่ฮู้เจ้าเขา
ป่าแม่แม่
พังไปเบิ่งนะเขา มันแตกโหมันแตก
อืม
อดบ่ได้เลยเห็นบ่ ยามมาแรง
คอยลาม
ยามมาแรง
คอยเวเขากินของหวานกระโช
บางหมอกกระซอมีลายบ่พี่
มีได้ไหมอยู่ชู
อืมทำไมมันแสบ คนเอาอยู่คู่มือเนาะ
มีกกเดียวของเจ้านี่
มืออื่นกับผม
บ่มี พวกเดียวนะบ้าน
อืมเจียวหวานครับ
ง่วยไงพี่น้องเอ้ย นี่กระปุกกระปัก
ลงสามนิ้วลงเลยมันกิน
ครบไปใหญ่
แต่นี่ก็แซ่บกันแน่นอนเนาะ
กินแบบบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเลย
อยู่ไปอยู่
กินแบบ
เอาเนยเด้แซ่บบ่
บ่มีมารยาทไปเลย
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อแม่อันนี้ไปตัดพื้นเพิ่นบ่ได้อยู่ดอก
แม่เนยไปทางใด
แบบบ้านนอกบ้านนอก
อยู่แถวลาดพร้าว กินหมักม่วงเด้อ
เอิ้นคนไกลทาง
คนแค่ทางอะ
ว่าจะได้แหล่งเขาน้ำคือกันบ่
กินม่วงเด้อ
ที่ไปตะกองอะไรเลย
เอาไอ้บุ้ม ก็บ่จับไปจักอย่าง
กินม่วง โอ้ยไปดีเด้อ
อืมกบกบแคบเลย
บ้านเจ้าก็มีอยู่
พี่บ่ต้องกินพี่
บ่หนด
บ่
มันจะดี
แล้วมากินเนาะบ่ได้มีนะ
ได้เสียเมืองกินเลยเดี๋ยวนี้
ยายมากินบะ
ฮะ
แม่แต่นกินเข้าไป
ไปต่อยเอาเป็นอะไรไปต่อยเอา ไปใส่เทิงอยู่บ่
แม่อยากกินแม่อยากกินมะม่วงแม่
มันไปต่อยเอามาละ
โอ้ยอยากกินแม่
เด้นะแม่ซอยให้
คลิปนี้เฮาก็สิลำลาไปจากแล้วเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปสบายดี
สวัสดีป้าลุงบาย
สบายดีพี่น้อง